มีดนะครับเป็นเหล็กลายคุณผู้ชมอย่างสวยเลยฮะอย่างก็อยู่ในคฤหาสน์แบบสไตล์โรมันนิดนึงนะครับด้ามจับเนี่ยมันเป็นสีเหมือนทองเหลืองนะ บริเวณด้านข้างเนี่ยมันเป็นไม้แท้หมุดเนี่ยจะเป็นแบบ Moses pin นะครับหรือว่าหมุดพิเศษเนาะตัวซองเนี่ยมันจะเป็นซองหนังเทียมเนาะทำลวดลายอย่างดีเลยครับแล้วก็จะมีเชือกเล่น detail เป็นลายปั๊มด้วยตัวนี้คือมันออกแบบมาให้ตัวซองเนี่ยมีความยืดหยุ่นที่สูงกว่าบางทีหนังแท้มันอาจจะแข็งไปอะไรไปใช่ไหมเนี่ยมันเอาให้ยืดหยุ่นกว่าแล้วก็ลดต้นทุนด้วยราคามันจะเบาหน่อยนะครับมีสายห้อยตุ้งติ้งแบบนี้นะครับด้านบนเองตัวทองเหลืองก็ตอกลายเหมือนกันนะครับใบเนี่ยเป็นเหล็กลาย ตีทบนะครับแกนกลางเป็น VG10 นะฮะตีแบบประกบแซนด์วิชเหมือนงานของประเภทญี่ปุ่นนะครับผม นะแล้วก็เป็น full tang แบบนี้ด้วยแข็งโป๊กเลยนะครับที่สำคัญก็คือคมเวอร์ด้วยนะความยาวเนี่ยมันประมาณ10นิ้วเห็นจะได้นะโดยประมาณนะครับสันหนาเนี่ยก็ตัวที่หนาที่สุดเนี่ยไม่เกิน4มิลนะครับเหมาะสำหรับการเป็นมีดพกนะแคมปิ้งถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหอย่างเจ๋งเลยนะ 1,500 บาทฟรีค่าจัดส่งครับเหลือแค่2เล่มเท่านั้นสนใจติดต่อได้เลยครับผมหลุดจองหมดแล้วหมดเลยนะครับ